สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะคะ ตอนนี้เราอยู่กับเด็กแป๊บนึงนะ
เติม
เสียงติดลิขสิทธิ์
รอเราเข้าเกมก่อน
เสียงติดลิขสิทธิ์นะเพิ่มแค่นี้พอ
ยังไม่ได้เข้าเกมเลย
เราจะเป็น มีปุ่มปิดเสียงไหม เย่มี
เกมดี
เกมดีเจ็ด
จะกดไลค์ให้ จริงๆมันก็มีปุ่มเบาเสียงอยู่แหละ
ใช่ แต่ปิดเสียงจะดีกว่า
เราอยากเข้าตรงนี้แพลว
ไหน
เนี่ยตรงนี้ยังไม่ผ่านเลย
อันนี้เป็นเกมแนวไหน
ไม่รู้ดิเราก็เพิ่งเข้ามาเล่นวันแรกอ่ะ แล้วถ้าเคยเล่นบ้างแบบเนี้ย
ไม่เคยอ่ะ
แต่รู้ชื่อ
จริงๆเคยเห็นอยู่นะ เคยเห็น
แต่จำไม่ได้เพราะมันนานแล้ว
ในคลิปคนอื่นเขาเล่น
เอาคันไหนดีคันนี้ไหม คันไหนดีคะเราจะเป็นเด็กแล้วเธอจะเป็นไม้เบสบอลน่ะ
ใช่เราชอบ
นายก็เป็นเด็ก
เราคิดว่าเราจะสามารถตบมันได้ ใช่ไหม
นะไอเป็นเด็กนะ
เราพูดก่อน
รอก่อน
เข้ามาสิ
เอามาแล้วใช่
อ้าวกระโดดแล้วมันก็ออกเลยเหรอ
ใช่
ไม่เห็นเหมือนแมปอื่นเลยกระโดดแล้วมันไม่ออก มันจะปุ่มลีฟออก โอเค ในนี้มีคนฮิวไหมอ่ะ
ไม่ของมีอะไร
ของกิน
ของกินมีอะไรมั่งไง
ของกิน
เอ๊ะวันนี้น้องแมว ลองไปจับแมวดูดิค่ะ
ไม่เอา
เฮ้ยพอชั้นนี้มีเงินตรงเนี้ย
เอาเก็บได้ด้วยเหรอ
เงินนี้เก็บได้
มีเงินด้วยเหรอเนี่ย
แล้วเราก็ต้องหาของเอ้ยตรงนี้ก็มีเงินเธอ
มันมีตู้ที่เปิดได้กี่ตู้อยากรู้
ก็ทุกตู้เลยแต่บางอันก็ไม่มีของ ตรงนี้มีเอ๊ะทำไมมันไม่มีของเนี่ยตู้เนี้ย
มันอาจจะไม่ได้ไม่ดีทุกตู้ก็ได้มั้ง
ตู้นี้มันไม่มีของ
เฮ้ยเดี๋ยวมีห้องใต้ดินด้วยทำไมเขาล็อกอย่างงี้ แถมดูกลิ่นอายแห่งความมืด
กล่อง รีบไปเถอะ ข้างบนมีไหมไม่มี
นี่มี เขาบอกว่าให้ลองต่อย เฮ้ย เดี๋ยวมีคนจะกุญแจแล้วเหรอใคร
ชื่อมีไหม ไม่
มีเขาบอกเกือบ
ทำไมห้องสีฟ้าไม่มีของอ่ะ
มีเหรอ
ลองดูแล้วเนี่ย ห้องสีชมพูตก
ไม่เชื่อใจ ไม่เชื่อใจ
ห้องสี
กดไม่ไว้แฮ
เฮ้ยห้องสีชมพูมีคุกกี้ เนาะ
มีคุกกี้อ่ะ แกกินขี้เลยเหรอ
คุกกี้ ตรงนี้ค่ะห้องสีชมพูมีคุกกี้อย่างเดียวตรงเนี้ย
เดี๋ยวเราไปหลุด แป๊บนึงนะ ห้องน้ำมีตู้ไหม เดี๋ยวเราเจอด้วยคุณในห้องน้ำ ตรงชักโครกมันมี
เฮ้ยแพลห้องสีชมพูตรงนี้มีของ
น้ำด้วย จริงเหรอไปเลยอุ้ยมีห้องสีเขียวมีแอปเปิล
เรารีบมาห้องสีชมพูเราอยากจองที่นอนแล้ว เราจองห้อง
โก โร
แล้วรีบไป
เดี๋ยวหาก่อน ไหนอะตรงไหนนี่โอ้โห เตียง
ไปเนาะหาจองที่นอนเลยไป
โอเค นอนตรงนี้
เฮ้ยตรงนี้มีคุกกี้ตรงนี้
มีการจองด้วยเหรอ คุกกี้ แกกินขี้เลยเหรอ
ตรงนู้นนู่นนู่น นู่น
โอ้ย มองไม่เห็น
ตัวนี้หาดู
ไหน เอาเจอแล้ว ฮะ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 ไม่เจอ
อะไรอยู่ตรงชักโครกนะเธอ
ชักโครกมีน้ำอยู่อะ
ใครเอามาวาง แต่เวลาเราไม่กล้ากินนะถ้าเอามาวางจริงๆอะ
แต่ว่าในเกมเขาให้เอามากินอะ
เอ้ยหิวเหรอหิวหน่อย เฮ้ย แบบนี้หิวกันหน่อย หิวกันหิวกัน
อะไรนะ จะหิวทำไมถ้าเรายังไม่เจ็บ
เราหิว
เดี๋ยวขอไปดูหน่อยว่าข้างล่างมันมีตู้เพิ่มไหม
ลาก่อย
แล้วเพิ่งสังเกตนะว่าตรงนี้มันมีรูปให้กดด้วยเนี่ยมันกดได้อะ
ทำอะไรได้เฮ้ยออกไปซื้อของข้างนอกเลยอะค่ะ ข้างนอกมีที่ซื้อของ
โอ้เอาไม่ทัน
ออกไปไม่ทันด้วย
<laughs> ให้อยู่ในให้มาที่โต๊ะ อาหารเย็นกำลังจะมาคืนตอนกลางคืนนี้ใช่ไหมเราไม่รู้
พิซซ่าเหรอ
เราคิดว่าเป็นพิซซ่าเพราะทุกเกมมันจะมีพิซซ่า
เสียงพิซซ่าอันคุ้นเคย
ใช่
พิซซ่าพิซซ่ามานั่ง
อย่างวะ ตึมตึม
มานั่งข้างๆเรา
โอ้เราเป็นคนไม่มีมารยาทเลยไปเหยียบโต๊ะด้วย
มานั่ง เวลาเราโอ้โหเพื่อนก็ยังจะนั่งได้เลย
แบบว่าเต้นบนโต๊ะเลยอะ
ตุ๊ดตุ๊ดเต้นนะ
มันเต้นได้ไหมล่ะถ้ามี Robux ก็เต้นนะ
เนี่ย เนี่ยเนี่ย
<laughs> มีคนอยู่ตรงประตูจ้า
เราชอบทำ เวลาเรา AFK ในเกมอื่นเราจะทำท่านี้ทุกครั้งเลย
จริงเหรอ
มันปล่อยครั้งได้นะ
มีคนอยู่ตรงประตูจ้าโอ้ใครเปิด
ใคร
ลิซ่าอะไรลิซ่าเปิดประตูลิซ่าเล่นเกมนี่เหรอ
มัน ไม่ใช่ลิซ่านู้นอีกคนนึง
มีนั่นคือพิซซ่าเดลิเวอรี่เออใช่
โอเคมากินให้หมด
ใครสั่งพิซซ่าไว้อยากรู้
ไม่รู้ดิแต่อย่างน้อยก็ยังมี
โอ้ว่าแล้วต้อง step เดิมพิซซ่า
กิน กินหมดเลย
ไม่หมดดีกว่า
กินให้หมดเลยก็ได้
เก็บไปก่อนเก็บมันเก็บได้เป็นเดือนหรือเปล่า
เลือดแพรจะได้เต็มและแพรจะวิ่งเร็วก็กิน
ไม่เป็นไรเราไม่อยากดีกว่าเพิ่งดูซะหน่อย แล้วเราก็ต้องไงต่อ
เราไม่ ก็ลองไปดูทีวีมั้งเห็นทีวีมีเวลานับถอยหลังอะ
ไม่เห็นคนเขาวิ่งไปตรงที่ไฟดับมีห้องเดียวที่ไม่ไฟดับก็ห้องนี้แหละ
ไม่เป็นไร
ห้อง
นอนเพื่อนอ้าวเพื่อนจะขึ้นไปนอนเหรอไม่เอา
อะไร ทางนี้
ไปนั่งไหนเรานั่งนี่
จะนั่งไหน จะนั่งนี่
อ่ะ
ไม่โดน
นั่งด้วยกัน อ่ะ
อะไร
ช่างให้แพรนั่งเรานั่งนี่
เอ้า อะไรของภูริอะ
ปวดหัวปวดหัว
<laughs> เออได้แล้ว
อย่างนี้
เพื่อนอย่าบังดิ
ขัดความอบอุ่น
นี่เป็นครอบครัวยังไงเนี่ยบังเวลาคนอื่นดูทีวีเป็นครอบครัวที่แย่มากเลย
ไม่พวกเราถูกรับมาเลี้ยง อะไรเนี่ย W W เอ๊ะ U W U แปลว่า
ก็มาเป็นหน้าไง เป็นคนที่แย่มากเลย
ถ้า W U W U แปลว่า
ป่ามันเป็นแค่สัญลักษณ์
แค่ ขับตุ้ย
ไม่ข้ามดิเลยไม่เคยเล่นนะฮะ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
โหให้ดูเลย
แปลว่าอะไร L L อะไรเนี่ย
ก็ข้ามไง
ไม่
โอ้โหเรียนก็เสร็จไหมเนี่ย
แปลให้หน่อย แปลภาษาให้หน่อยก็บิดเสียงดิ แปลภาษาให้หน่อยดิ
อ๋อแบบว่าแบบมีไวรัสออกมาจากเมืองคอยทำลาย Roblox เกมทั้งหมด ใช่ไหม ให้พวกคุณอยู่ในที่ที่ ปลอดภัยล็อกประตูและหน้าต่างให้สนิท มันอันตรายมาก Leader ของพวกมันคือ scary Larry
อะไรคือ leader
ก็หัวหน้าไง
ทุกคนไม่ต้องแปลกใจถ้าเราถามไปเพราะเราไม่ค่อยเก่งอังกฤษหรอก พูดไม่เป็นด้วยซ้ำแต่คำบางครั้งก็พอพูดได้อะ ใครจะเก่งอะไร
ฟักใช่ไหม เปล่าไม่มีอะไร
มันใช่คำจะ ไปนอนกัน
<laughs> ห้องเราอยู่ห้องนี้ใช่ไหมจำได้เฮ้ยเขามี save ให้ด้วยเหรอ
save เลย
เรารู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยกับข่าวนั้น
อย่าไปอย่ามันแย่งอ่ะนอนแล้วคือหลับไม่นอนไม่ตื่นเลยอะ
เออจริงด้วยหลับไม่ตื่น
นอน หลับ
คือเขาขึ้นสวรรค์ไปแล้ว
นอนแบบตายไปเลยอะ อะไร LOL นะอ้าวหาที่นอนอยู่เพื่อนอ้าว what นั่นคือที่นอนอ่ะ
<laughs> ไงต่อ แค่นอนรอนตอนเช้าเหรอ
ฮะ
แค่นี้
ก็ทำไมเพื่อนโดนทะลุประตู
บลูบะฮูบะฮู
แล้วห้องนี้จะโดนโจมตีปะ
มีการโจมตีด้วยเหรอ
ไม่รู้ก็เห็นโจร ก็ในข่าวไง
เอาจริงด้วยเราคิดว่ามันคงจะเป็นแหละ
โอ้โห
อุ้ยอุ้ย
ออกห้องเราด้วย ไม่ฉันไม่สู้
อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆเราจะอยู่นิ่งๆ อยู่นิ่งๆเข้าไว้
พาไปสู้ดิแพรมีไอเนี่ยแพรมีกระบอง
เอาหอกแหลมแทงทุกวันทุกอย่าง
ตุ้ยติดลิขสิทธิ์
โอเค
อย่ามาทางฉันนะจุดจน
โอ้ยเราได้นอนเอา
อ้าว ติดบั๊กไว้
เพื่อน อะไรอ่ะที่เป็นอะไรเนี่ย
อ้าวฆ่ามัน
มีใครเป็น healer บ้างอยากรู้
มีผู้หญิงผมนี่คนนี้เป็นฮิว
healer heal ให้หน่อย แล้ว heal คนไม่เป็นด้วยอะไรเนี่ย
ก็ที่กี้เขาฮิวไปหมดแล้วอะ จริงๆเราควรกระโดดออกทางนี้ได้นะค่ะเนี่ยว่ามัน
ไหน
ถึงจะเป็นความสมจริง
ออกไม่ได้เราออกจากบ้านนี้
ไม่ใช่ใครอยู่แถวปะไม่เขาอีก ไม่เฉย
วันนี้เราไม่มีไม้เก็บได้ปะเก็บไว้ทำอะไรเก็บไว้ตีหัวมันเหรอ
ก็น่าจะไม่แปะเอ้ยนี่จริงด้วยแปะกระจกแปะข้างนอก
เอาไว้ตีหัวมันเหรอ
แปะกระจก แปะตรงนั้นแต่โอ้ยไฟฟ้าช็อต
อุ้ยแต่ได้ด้วย
มือแพรช็อตเรา
เอาเหรอ มันช็อตกันด้วย เราจะปิดห้องน้ำเลยนะอย่าปิดส้วมอย่าปิดส้วมนะเวลาขี้ขี้ไม่ได้
มันอาจจะมาทางชักโครกก็ได้ ใครจะรู้
อย่าปิดมันได้ไหมเดี๋ยวเวลาคนขี้เขาขี้ไม่ออก ขี้ไม่ได้อะ
ปิดไป
ห้องนี้ไม่ถูกทำลายเขาจะปิดทำไม
เปิดเดี๋ยวดูสิข้างล่างปิดเร็ว
ห้องกันไว้เหรอ เฮ้ยเดี๋ยวนะตรงนี้มีอะไรอ่ะเดี๋ยวขอลองหน่อย คืออะไร
คอมเหรอห้องสีอะไรเหรอลองขึ้นไปดู
ห้องสีฟ้า
เราขอลองดูหน่อยได้ปะ
ก็ได้พี่ลองเอ้าเราเข้าไปแล้วอ่ะ
มันเกิดอะไรขึ้น
ไม่นะไม่นะ เขาบอกให้หา ไฟใน20 วิ โหจะไหวไหมเนี่ย
ตึบตึบอันนี้เขาเราคงต้องช่วยกันหา
หาได้แค่เดียว โอ้มหาไม่เจอแฮะ อุ้ยเกือบอุ้ยไม่เกือบมันโดนเจ็บมาก
เล่นอีกรอบเหรอ
เออต้องรออีกอ่ะ
1 นาทีป่ะ
โอ้โหจะทำยังไงเนี่ยไม่เป็นไรเรารอให้เพื่อนไปเปิดกุญแจดีกว่าง่ายสุด
เราค่อยลงไป
ไหนใครปิดมีคนปิดชักโครกไหมโอ้โหปิดทำไม อย่างน้อยก็มีรูขี้นิดนึง
แล้วว่าเราอยากลองลงไปข้างล่างดูอะแพลว
ลองไปดู
อ้าวมันไม่มีใครเปิดกุญแจเลย
อ้าวก็มีคนมีกุญแจไม่ใช่เหรอ
อืมใช่
แล้วทางสแกต เราคิดว่า scary Larry จะไม่สาม จะมาไหมในบ้านเรา
ไม่รู้ ไม่รู้
พอรู้เรื่อง เฮ้ยแล้วเพื่อนไปอยู่ตัวนี้จะออกจากบ้านยังไงเนี่ยฮะ
สูตรแอปเปิ้ล
จะออกจากบ้านยังไง
อ่ะ แพลวขอถามอย่างก่อนก็ เนี่ยทำมันนี่นะสูตรแอปเปิ้ลเหรอพวกเราทำพายกัน
มาไว้ทำอะไรอ่ะ
ก็ไม่รู้สิเรามาทำพายกันป่ะ แต่ต้องไปซื้อของก่อนอะ
แต่เรามีไม่พออ่ะของไม่พอ
แต่ต้องไปซื้อของก่อนนะเราให้เราซื้อจานแล้วกันนะโอเค ถ้ากิน นี่เลยก็ได้
คุณ ปกป้องเพื่อนที่ดีมากเฮ้ยกดผิด ลิซ่า girl กับ little girl แฟชั่นได้ปกป้องบ้านที่ที่สุดเอาแล้วฉันล่ะ
อยู่ได้แล้วโอ้ย
อยากรู้ไงมันมีอะไรหรือเปล่าเห็นมันกดได้
ป๊อปแคทเหรอ ป๊อปแคทเหรอ
ก็ประเทศไทยไง
แล้วมันมีรูอะไรตรงนี้ด้วยอ่ะ
รูหนูมั้ง
เอ้า แล้ว
นี่อะไรอ่ะ
อะไร20 วิอะไรสักอย่าง
ไปนะโอ้โหมีพิซซ่าด้วยอ่ะ
จึง
เราต้องทำยังไงอ่ะไปหยิบกันได้เลยเหรอมันแค่3
ขอกิน
ชิ้นเอง
เฮ้ย
บอกมาว่าใครกินหมดเมื่อคืนนี้บอกมา
อะไร ฉันไม่รู้ฉันไม่รู้เรื่อง
<laughs>
อะไรเราไม่รู้เรื่องเราไม่รู้เรื่องอะไรเลย
หันมาก่อนหันมาก่อน
มันได้อยู่ตรงด้านตรงกันข้าม
คนนี้ผมเหมือนนาโนมากเลยนะโอ้โห เราไม่ได้กันเลย ไปเลยไปละไปละไปละเอ้ยไม่ได้ <laughs> อุ้ย เกิดอะไรขึ้นอุ้ย ให้เปิดไฟฉาย
ไม่มีในบ้านเราไม่มีไฟฉาย
โอ้โหเป็นไฟฉายที่แย่มากเลยลองดูดิ
เจ็บตา
ไม่เรามาดูดิเรามาดูตรงที่มีรูดิไม่นอนเนี่ยเป็นไฟฉายที่แย่มากเลย
โอ้โหแล้วคงจะปิดได้ ไฟฉายแล้วแสบตาใช่ เดี๋ยวนี่มันไฟข้างถนน
ไฟรถหรือเปล่า เพราะว่าไป นอนดีกว่าเราทำไปว่าคืนนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ไม่ เกิดอะไรขึ้น
ใช่มันไม่เกิดอะไรขึ้นไปนอนไป
เอ้ยแพรเราพวกเรา
มันจะกลับมาห้องเราไหมอะถ้ากลับมาแล้ว
ไม่รู้ดิ
แล้วไม้เราก็ปิดป้องไว้อย่างแน่นหนาแล้วมันคงมาไม่ได้หรอกมั้ง กูรีบมานอนได้แล้ว
ไป
นอนเพิ่มเลือดด้วย
โอเค รีบนอนกัน เอ้ยแพรว่าแปลว่ามานะ เราพวกเราลองทำพายกันดูป่ะ
ก็ได้
แต่แพรต้องเป็นคนซื้อจาน
อ้าวเงินเรามีแค่50 บาทที่จะซื้ออะไร
ซื้อจาน
โอเคโชคดีจังมันไม่มาแล้ว
โอเค
มีเพื่อนเตรียมพร้อมแบบต่อสู้ด้วย
แล้วนอนอยู่คนเดียว
นอนไปเลยไปนอนนอน นอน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  เราจะช่วยเพื่อนตีวิธีนี้ดีไหมพลี อย่าเงียบสิ เช้าแล้ว เว้ เช้าแล้ว นอนอยู่นั่นแหละ ห้องสีฟ้า ที่เมื่อคืน จะบอกว่าพลีค้าง เละ เละ สัญญาณเน็ตหายเหรอ เดี๋ยวเราไปข้างล่างก่อนแล้วกันนะถ้าสัญญาณอ๋อ ว้าวโอ้ว้าวเพื่อนค้นพบว่า อ้าวเดี๋ยวนะแล้วใครเปิดประตูอ่ะ
โอเคเรากลับมาแล้วที่กี้เราลงไปหยิบน้ำมาจ้ะ
สัญญาณหลุดเหรอ
ไม่รู้สิ แล้วแพทได้ยินเสียงเราปะเขาไม่ได้พูดอะไรนะ เราไปลงไปหยิบน้ำมาด้วย
เราไม่ได้ยินเสียงพลีเลย
ไปแพรลงมาดูเฮ้ยตรงนี้มีอะไรด้วย
เขาบอกให้วิ่งเหรอเฮ้ยซ่อนตัวเรื่อยๆ
วิ่งไปไหน เออ
เขาซ่อนตัวเหรอ
วิ่งมาก็ ไปแล้วรีบมาซ่อนดิ
ซ่อนตรงนี้ก็แล้วกัน มันมีที่อื่นไหมนอกจากนี้อ๋อมีตรงตู้ด้วยแต่ว่าแต่เขาจะออกกันยังไงถ้าเราตัวอ้วนขนาดนั้น วูน่า scary Larry นี่นะ
บางทีถ้าเป็นตัวเล็กอาจจะติดบั๊กก็ได้ อย่าออกไปดู
ก็อยาก ดูอ่ะ ไปดูกันไหม
ก็ดูด้านนี้ก็ได้โอ้โหเสียงใครตายอ่ะ
โอ้โหมีเพื่อนตายแล้วในคน
L O L เขาเขียนอะไรแพน
จะแค่ซ่อนไปเพื่อนแค่ซ่อน
เขาพิมพ์อะไร
แค่ซ่อน
จ้ะ แล้วสแกนเลดี้แกก็เดินช้าซะเหลือเกิน
เร็วเร็วออกไปชิวๆชิวๆทำไมมันมาบ้านเราอย่างเดียวเลย
ไม่รู้ดิ มันอาจจะเราเมื่อกี้ที่ ตอนหน้าต่างเราก็เห็นว่าบ้านอื่นถูกทำลายแล้วนะ
ก็นั่นสิ เขาไปข้างบนแล้วเร็วๆเราต้องวิ่งไปที่ห้องนี้เอาห้องนี้
ออก ห้องใต้ดิน
อย่าโดนนะเอา
เดินได้
เหรอโอเค เหลือโง่เองโทษที
มีแอปเปิล
ปิดประตูได้ไหมไม่ได้อ่ะ
เราเอาแอปเปิล
เราควรเอาอะไรแอปเปิลที่ไหน นะเอ้ยของมาก็จะขยับได้ใช่ปะเนี่ย
ขยับทำไมอ่ะ
ไม่รู้ อาจจะให้หารหัสอะไรสักอย่างก็ได้มั้ง
เอ้ยเจอเงินตรงนี้แล้ว
ไหน อู้
จะเก็บยังไง เอ้ยแล้วพอเก็บยังไง
ก็กดรัวๆแล้วเราได้เฉยเลยไม่รู้ทำไม
ได้แล้ว
มันเอาไว้ขยับทำไมอ่ะไม่เข้าใจ เขาบอกว่าให้เราอยู่เป็นทีมดีกว่าใช่
จะได้ช่วยกันได้
จำแน่
ไม่เห็นเจออะไรเลย
มันก็ไม่เห็นเจออะไรเลย จำแน่เขาไม่เอาเพื่อนถือทำไมอ่ะ
มันเจ็บนะ
ตัวเล็กนิดเดียว ตัวเล็กนิดเดียวแบกบันไดได้นะ อ่ะเขาพยายามจะทำลายประตูกันแล้วอ่ะมีคนล็อกประตูยัง
ฮะ ไม่มี
โอ้โห โอ้โหเยี่ยมไปเลยเพื่อน เยี่ยมไปเลย มันมาแล้ว
แกตาย
เขาบอกให้ไปเป็นทีมเจ้าหนูว้าวทำไมกดไม่ได้
แกตาย แกตาย
เรากดอาวุธไม่ได้อ่ะ โอเคได้แล้ว
มันตายแล้วมันตายแล้วค่ะ
โอเค
เก็บเงินแล้ว
จะมีอีกตัวหนึ่งไหมคิดว่าไม่มีนะ
ไม่รู้ ยัง
วู้
โอ้โหเรายังเห็น
สิ่งที่คิดมักจะเป็น
เกี้ยงอยู่เลย ความจริง
ไม่ใช่ความจริง
โอ้โห ลงมาดิอ่ะตายแกตายเอ้ยเจอเอ้ย
เฮ้ย ได้กุญแจยัง
ได้กุญแจแต่เพื่อนบังอันนี้ปิดแล้ว
โอเคดีมากเพื่อนๆเขาพูดนะเราไม่ได้พูด
มีคำถามเมื่อไหร่จะเอาลงจากหลัง
มันไม่เจ็บหรอ
เอานอนแล้วขอจองพอจะนอนไหม
ไม่เป็นไรให้เพื่อนนอนดีกว่า โอ้โหมีการนอนด้วยกันได้ด้วยเหรอ
ไอ้เยี่ยงไม่แพ้ไปนอนก็ได้ตรงเนี้ยว่าง
ไม่เป็นไร
ตรงนู้นว่างไม่นอนเหรอ
ให้ผู้ใหญ่
ไม่เฝ้า
เขาไม่นอนกันเลยไอเมียออกไปเลยเอาชิวๆสลีปคิดให้เด็กนอน
เมียเขาเขียนอะไร no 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 no
ออกไป จะนอนกันไหม
no no no
อ้าว <laughs> สุดท้ายก็นอนนะ
อ้าว นั่นนั่นอ้าวคนนี้มันไม่นอนนะไม่นอน ไม่รู้เลือดเราอย่างเยอะเลยตอนนี้ ยิ่งเลือดยิ่งเยอะก็ยิ่งไงเนี่ย
เพื่อนฝันร้ายเพื่อนตีหมอน
โอ้ไม่ ฉันเป็นไรฉันเป็นไรฉันเป็นไร
อิน
อยากกินแอปเปิ้ลนะเราเอ้าแล้วถ้าไปเอาแอปเปิ้ล3 ชิ้นมาจากไหนอะ ไปทำพายนะใช้แอปเปิ้ลซ้ำอันพอดี
ซัมเมอร์ แล้วสรุปนี่เราจะเดี๋ยวนะนี่เห็นอะไรแปลก
เออ
ไม่มีอะไรเนี่ย
เช้าแล้ว
ซ้ำแน่
ลุย
ตกใจอะไร
เอ้าเรามีคำถาม ประตูเอ้าประตูเปิดได้ไงอะ
ไม่รู้
เปิดประตู
สงสัยมีคน ไปซื้อของกันเหรอ น้าไปซื้อจานให้หน่อยได้ไหมเพื่อนไปทำพาย
ไม่เราไม่เอ้าก็พอมีแอปเปิล เออเราไม่เป็นไรเราซื้อแต่เราอยากซื้อที่ฮิวมากกว่า
ก็ได้ซื้อพี่ฮิวไปนะเดี๋ยวเราจะไป
ซื้อจาน
ทำพาย
แต่
เฮ้ยลุงข้างบ้านเราสังเกตมานานแล้วเขาบอกว่าขอพายแอปเปิลด้วยใช่ปะ
แต่พวกเราไม่ต้องให้เขาหรอกเหรอ เพราะปะเพราะเหรอ
เราอยากลองให้เขาว่ามันอาจจะเป็น quest พิเศษก็ได้นะ
งั้นพวกเรา ลองเล่นตานี้จบแล้วตาหน้าค่อยมาปะ
ก็ได้
โอ้โห70 บาททีเดียวหมด ขวดเดียวรัวๆนะคะซื้อเลย40 บาท
เราจะลองให้ลุงเขาก่อนละกันนะ
ไม่เอาจ้ะ
มันอาจจะช่วยอะไรก็ได้มันอาจจะทำให้เราแบบว่าแข็งแกร่งขึ้นหรือเปล่าให้เพิ่มเลือดขึ้นอะไรเงี้ย
ไม่แต่ตอนนี้เราอยากในนี้มากกว่า
ทำไมอ่ะ
ก็ได้
ว้ายโอ้โหล้ม
หิวไหม
ไม่เป็นไร เรียงไหว ฉันทำได้
พอ เราหิวได้แค่3 รอบอะ
ก็ให้มันอย่าปะเปลืองเนี่ยเขาต้องการอะไรอ่ะ
กินกัน ตอนนี้เรา very very
ขอถามนึงนะเขาลุงเขาต้องการอะไร
เขาน่าจะต้องการ
มีคนตายแล้วอะไรเนี่ยสะดุดน้ำแข็งตาย
พอแล้วรีบมา รีบมาทำให้
นี่นึงนะเขารู้หน่อยลุง
พอซื้อจานแล้ววางแอปเปิลเลย
ต้องการ คุกกี้แอปเปิลแล้วก็แอปเปิลพายเฮ้ยพอดีมีแอปเปิลไหม
เร็วๆมี
เขาบอกว่าให้
เราเอาไปให้เองก็ได้
เอาแอปเปิลด้วย
แอปเปิลใส่ลงไปเลยให้หมด
ให้เอาแอปเปิลให้เขาด้วยนะ ไม่อบก่อนเร็วๆ
รอก่อนเร็วๆถ้าเอาเสร็จคงต้องไปให้ลุงเขาแหละ
คุณได้เอาแอปเปิลให้ลุงเขาก่อนได้ไหม
ต้องให้แอปเปิลคุกกี้แล้วก็พาย
ลองดู
เออได้ไป
ไปเลยไปแบ่งให้ลุงเขาก่อน
เราไปคนให้เอง
กลัวลุงเขาไม่มีอะไรกิน
ถ้าแพลให้ผิดอ่ะ ถ้าแพลให้ผิดแพลก็จะเลื่อนรถนะเราว่า
รู้ได้ไงอ่ะ
เราคิด อ้าว
อ้าวเลื่อนรถ
มันต้องให้คุกกี้ก่อน เออเฮ้ยเราได้หนึ่งหนูมาแพล
จริงเหรอลองหนูให้แมวหรืออะไร
ไม่รู้ดิเอ้ยเจอ
อ๋อรูตรงนั้นใช่ไหมที่พี่บอก ลองดูมันจะให้อะไรเราอ่ะ
มันให้อะไรเราให้อะไร
เป็นการปล่อยหนูเหรอ
ป้า
อ๋อมันให้กุญแจเรามาด้วยเดี๋ยวนะมันกุญแจรถใช่ปะที่เราอยู่ข้างนอกอ่ะ
ไม่รู้ดิ ใครได้กุญแจ เออเราได้ คนรถ
เราไปรถกันไหม ไปกันสองคนเนี่ยแหละ
เออถ้าเพื่อนไปขึ้นช่างเรื่องเพื่อน แต่
แต่ว่าเราไปกลับบ้านก่อนปะเราไม่รู้จะทำไง
น่าจะต้องกลับบ้านก่อนแหละ แต่เสียดายพายอ่ะ อาหารพายดูน้อยมากเลยแต่ว่ามันมีที่ฮิวให้อยู่จะฮิวเลยปะล่ะ
นั่นนึงนะ
เขาเขียนอะไรกับบ้าน เราต้องไปขึ้นรถเหรอ
I have key
ฉันมีกุญแจ เออแล้วเรารู้ได้ไงทั้งที่เราแปลภาษาไม่ได้ น่าจะเดา
Unlock
เนี่ยเรามีอยู่
new
แต่เราว่ามันเอ๊ะเขาแปลว่ามา
ending
แล้วเขาคืออะไรข้างบนอะ
โอเค great unlock new ending
แล้วใครสั่งพิซซ่ามา
ตามตรงนั้นไม่มีใครสั่ง แล้วเราจะไปอ๋อเราต้องรอให้ตอนเช้าก่อนใช่ไหมแล้วค่อยไปตรงนี้ใช่ปะหวังว่างั้นนะ
ใช่
เคยเล่นทำได้
ไอ้อยาก
ฉันเบื่อกับการนำโง่ๆของแกแล้ว
ขอพายอีกรอบได้ไหมอ่ะอุตส่าห์ทำน่ะ
ไม่ได้หรอกเลย ไม่ได้แล้วเราให้เขาไปแล้ว น่าทำไป
I am key จะคีจะกลายเป็นขี้ไปแล้ว ไอ้เพื่อนฮิวหน่อยไม่ต้องฮิวหรอกก็ได้ เดี๋ยวดูก่อนว่ามีใครใกล้ตายไหม
อุ้ยเจอละเราเจอตู้เซฟ
ใช่ค่ะแต่ตอนนี้เลือดแพลเหลือน้อยที่สุด แต่พวกเราคงต้องลงไปข้างล่างเพื่อหาแต่ไม่เอาแล้วอะ
นี่ เราไม่รู้โค้ดอะ ไม่เอา
เขาอยู่อะไร
รหัสนี้ได้ไหม
ให้เพื่อนเขาพิมพ์ในแชทเลยค่ะ
11111 ไม่ได้ Don't open อย่าเปิดประตู อ่ะกดมีไว้แหก
ใช่กดนิ้วไว้แหก
<laughs>
กดนิ้วไว้ทำอะไรมีไว้แหก
เอ้า
เดี๋ยว
เราว่าแล้วเราไม่ควรทำอย่างนี้
ไม่แต่เราจะฮิวให้แพรแล้วว่าแพรคนฮิวนะเพราะตอนนี้แพรเลือดน้อยที่สุดในเก็บกลุ่มอ่ะ เราฮิวให้แล้วกัน ให้กินอาหารไปแล้วก็ได้ ให้กินอาหารให้หมดก่อน
เดี๋ยวเราจะไปกันสองคนก็ได้มั้ง
เพราะว่าต้อง
อยู่ห่างๆ
ไป
จ้า
ไปไป
เย่พวกเราทำได้
ฉันทำได้ มันเป็นแค่ภาพดวงตา
<laughs> กูจะ ดีมากเราจะไปนอนไปนอนไป ชิวๆไปนอนชิ
อยากกิน
วๆ
อ้าวแล้วพิซซ่าที่มันเอามา
ชิ วๆ
เบาๆไอพิซซ่าที่มันไอเนี่ยอยู่ไหนอะพิซซ่าที่มันถือมาดิแก
อย่า
ก็ไม่ได้ มานั่นต่อ
จำน้ำง่ายเขาไม่เอาเธอเลย
ตอนนี้เลือดเราน้อยอ่ะ เลือดเราน่าจะดีขึ้น
I hate
I hate you you hate
เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์หยุด
อะไรเนี่ย เธอคิดว่าพวกเราอยากลองกดหน้ากันไหม
โอ้โหโอเคปิดเสียงหน่อยไหม
มันมาปะ ไม่มา
เราไม่เปิดได้ไหมคุณเปิดคนเดียว คุณเปิดคนเดียวแล้วไม่เปิด กูจบแก
อะไร
กูจบแก
แต่ว่า มาของเราไป พวกเราร่วมทำไม
ทำไมนอนแล้วมันไม่ฆ่าเราอ่ะ แกล้งตายไปแกล้งตายไปแกล้งตายไปแกล้งตาย
ไม่ เอาเงินมา
คุณไปแกล้งตายเราแกล้งตายคนเดียว
แต่เงินก็คงจะซื้ออะไรไม่ได้เพราะตอนนี้เราจะต้องไปที่อื่น
เราจะไปรถขึ้นสองคนได้ปะ รถขึ้นรถก็สองคน
ไม่แต่อยู่ที่ว่าสองคนนี้เขาจะโหวตไปไหนอ่ะ
ตอนเช้ามันมีให้โหวตด้วยเหรอ
ไม่รู้ดิเราคิดเงินมั้ง ไม่รู้จะคิดถูกป่ะ
อุ้ย Final Ending น่าจะนี้แหละที่เรา น่าจะอันนี้แหละใช่ไหมเอานี้อันนี้อันนี้
เออ
เย้เขาเลือก นครปลอดภัยห้องชมพู ไปเลย ไปแล้ว มาแล้วไปดูข้างนอกกัน
เราฮิวให้ตัวเองได้นะ
ไปเลยไป
อ่ะฮิวแล้ว
ไงต่อ
ไม่ได้สอง อะไรเขาเขียนชื่อเราอะไร
สมน้ำได้เขาไม่ อุ้ย ไป
เอ๊ะเราเห็นใครเดิน
<laughs>
คุณเจ
มาแล้วอ้าวนั่งแล้วลุกไม่ได้ด้วย
จริงๆเราควรจะเป็นคนขับนะทั้งที่มีกุญแจ
แล้วมันไม่ไปเหรอ
แล้วมันก็ไป
รอใช่ไหม
เฮ้ย ไปรถ
ทำไมเขาใช้แว่นตาของเรียนเลยเหรอ
แพลว เราเริ่มจะเห็นมันลางๆแล้วนะ
ใช่
แล้วมันจะเดินกลับบ้านมันเนี่ยนะ
ในบ้านมัน
แล้วมันจะมาถึงแล้ว มันจะมาถึง
ลุงตาแก่หลอกแล้วป่ะเนี่ย
ตะแก่ใคร
คนนั้นน่ะที่ให้กุญแจปะ
แล้วคุณแจใครเนี่ยเอ้ยอะไร
ไปแล้วเหรอ
ใครไม่ได้เลย
ตับตับตะรำเดิมตะรำเราบล็อกเพื่อนบางคนไป เรารับทุกคน แล้วไงต่อ ถืออาวุธให้พร้อม
เฮ้ยเจ้าของ
เฮ้ยเอา พูดดิ
อะไร
เฮ้ยไม่เปิดระเบิดมาทำไม
ระเบิดเหรอ
บอกให้แค่ระเบิด
ไม่ระเบิดทำไม โอเค
เฮ้ยพูดเลยนะพวกเราสามารถ ทำ damage กับมันได้นี่ไปแล้ว จังหวะนี้คือการแก้แค้น โอ้เห็นดาบรีไป
ก็เรา
ไปเลย
ทำไร
จัดการมัน เอ้ยได้แฉลงมาจัดการมันเลย จัดการมันเลย จัดการให้หมด
ต้องทำอะไรดอก
เดี๋ยวนะในนี้เอ้ยในนี้มีคนด้วยเฮ้ยทำลายกระจกให้หมดด้วย
นี่
ต้องหนีเหรอ
คือรถ
คือเราก่อนแล้วกัน โหเราพลาดไปหลายอย่างเลย
นี่เป็นคำถามทำไมมันเหลือพวกเราสองคนในแมป
เออนั่นดิ จริงเหรอโอ้จริงด้วย
โอ้ยพลาดไปอย่างเยอะเลย
โอ้พลาดอย่างเยอะ
นั่งต่อ
โหอุตส่าห์เป็นนักทำลายล้างนะโอ้โหลืมหน้าต่างนะด้วย
ข้างบนมันเหมือนยังเหลืออีกอะ
มันเยอะมากเลยเราทำลายไม่หมดหรอก
scary Larry แกต้องชดใช้
แกต้องช่วยกันถึงแค่นั้นลุงขับรถเลยยังโอเค
เอ้าเด็กกี้ลุงขับรถมาส่งพวกเรา
แล้วเมื่อกี้คนนั้นคือใครโอ scary กลับมาแล้ว
อ้าว
แล้วรถเรายังมีตอนนี้ด้วย
แล้ว
โอ้มันตกใจ
มันเป็นหุ่นยนต์หรืออะไรเนี่ย
มันสู้หุ่นยนต์
ฮะ
มันดูเสียใจมากเลย
ที่คิวยัง
ระเบิดแต่ระเบิดแล้ว
เลขศูนย์อยู่เลยนะ
ว้าว
อะไร
ขอบคุณที่เล่น เดี๋ยว Back in Story ภาค 2จะมาอีกไม่นาน
ฮะนี่ภาคสองเนี่ยเหรอ
ไม่รู้ เดี๋ยวไปดูกันเราจะได้อะไรบ้าง
แล้วมันมีคือ
เออเป็นพระใหญ่ของเรื่องค่ะเดี๋ยวดูก่อนว่าเราได้อะไรบ้างอะ มันจะได้อะไรอะ
ดูตรง quest ดิ
นี่อะไร
เนี่ยตรง quest เนี่ยแพลว quest
มันต้องเป็นเด็กใช่ปะอ๋อ
ไม่มันแพลต้องทำ quest เฉยๆเนี่ยเราปลดล็อก
อ๋อ
quest นี้พอดีเลยนะคะเราก็เลยทำเข้าได้
คือเข้าได้ยังไงคุณต้องมีกี่อัน
เอ้าก็ไม่รู้ดิ เนี่ยเราได้
ก็
สำหรับคลิปนี้
เดี๋ยวนี้ สำหรับคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ใครอยู่ไหนอะ
Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำ
รอก่อนเราจะไป
คลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
อ้าวมันจะไม่ได้อยู่นี่แบบไป บ๊ายบาย
ว้า